อัปเดตของทางกลุ่มปกป้องสถาบันนะมีการจัดฝึกภาคสนามที่กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด ในการรักษาพระองค์นะนี้จะเป็นข่าวของทางประชาไทย นะคะเขาบอกว่าทางคุณกวินชาตะวณิชนะคะเป็นกลุ่มศรีสุริโยไทยซึ่งเป็นกลุ่มปกป้องสถาบันเนี่ยได้มีการจัดฝึกอบรมภาคสนามที่กรมทหารราบ ยี่สิบเอ็ด โดยมีการระบุว่าเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้แล้วก็ระเบียบวินัยด้วย นะบอกว่า กลุ่มศรีสุริโยไทยเนี่ยเป็นกลุ่มปกป้องสถาบันกษัตริย์มีการจัด กิจกรรมในการฝึกอบรมภาคสนามเพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้แล้วก็ระเบียบวินัยด้วย โดยคุณกวินเนี่ยเป็นประธานกลุ่มศรีสุริโยไทยแล้วก็รองเลขาธิการพรรคไทยภักดีเออยังอยู่นะยังอยู่ ทั้งอ่าทั้งที่ว่าสอบตกกันหมดเลย แล้วบอกมีการโพสต์รูปภาพนะการฝึกอบรมภาคสนาม นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปวิดีโอในขณะเตรียมตัวนะคะกระโดดหอสูงโดยมีเจ้าหน้าที่ในชุดทหารเนี่ยคอยดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกนะคะแล้วบอกว่าในคลิปเนี่ยมีข้อความว่าโอ้โห แบบมันโคตรๆเลยนะฝึกภาคสนามหอสูงถึงสามสิบสี่ฟุต นะคะก็เป็นความภาคภูมิใจนะในการเข้าไปสู่ระบบ เขาเรียกอะไรอ่ะใกล้ชิดทหารอะไรประมาณนี้ นะคะแล้วก็ มีการบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ย Facebook ของสุริโยไทยเนี่ยได้โพสต์ภาพการฝึกในลักษณะคล้ายเดียวคล้ายแบบเดียวกันเลยนะแล้วบอกว่าชุดปฏิบัติการศรีสุริโยไทยปกป้องสถาบันได้เข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็รับการฝึกอบรมหลักสูตรนะคะในการใช้อาวุธอะไรประมาณนี้ที่ทหารบกที่สิบสี่นะแล้วก็กรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ค่ายนวมินทรา อ่าทราชินีนะคะณอ่าเดี๋ยวเอาใหม่เนาะค่ายนวมินทราชินีใช่ไหมเอ่ยนะค่ายนวมินท ราชินีจังหวัดชลบุรี นะคะก็ อ่าเราก็ไม่แน่ใจว่าณตอนนี้เนี่ยเขาช็อกไปแล้วหรือยังในเรื่องของอภัยโทษทักษิณเนี่ยแหละ ต่อมานะคะบอกว่า ในเดือนมิถุนายนเนี่ยกลุ่มศรีสุริโยไทยนะมีการประกาศรับสมัคร อาอาสาพิทักษ์ชาตินะโดยมีการตั้งเป้าหมายไว้หมื่นคนเพื่อเพิ่มกำลังพลสำรองได้แรงบันดาลใจมาจากกองเสือป่าในสมัยรัชกาลที่หกเลยทีเดียวโดยก่อนหน้านี้เนี่ยประธานกลุ่มได้ออกมา อ่าเขาเรียกอะไรประกาศจุดยืนในการปกป้องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่จะไม่นำไปใช้ในการฟ้องกลั่นแกล้งผู้เห็นต่างทางด้านการเมืองนะนี่มี่จำได้มี่เคยรายงานไปแล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนกับเขาจะทะเลาะกับทางฝ่าย อานนท์กลิ่นแก้วอ่ะก็คือทาง คุณคนนี้นะคะเขามองว่า ไม่เห็นด้วยกับการเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะไปกลั่นแกล้งคนอื่นแต่ว่ามีว่าแปลก แปลกตรงไหนรู้ไหมคะ คือคุณกวินเนี่ยเขาอยู่ใน อานัตของหมอวรงค์ถูกไหมคะใน ไทยภักดีไทยภักดีเนี่ยเป็นของหมอวรงค์แต่ว่าคนคนนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ภายใต้ ไทยภักดีด้วยแต่คุณสังเกตไหมว่า เอ่อเหมือนกับว่า มันจะไม่สามารถส่งต่อความคิดอ่ะก็คือหมอวรงค์เนี่ยเขาจะเพิ่มโทษมาตราหนึ่งหนึ่งสองถูกไหมคะ ก็คือจะให้มันครอบคลุมไปถึงสมัยอโยธยาเลยทีเดียวในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่คุณกวินซึ่งเป็นอ่าเป็นคนในพรรคอีกทีหนึ่งเนี่ย คุณกวินเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยว่าจะใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองพร่ำเพรื่อ ทำให้ทางคุณอานนท์กลิ่นแก้วเนี่ยก็ออกมาด่าสาเสียเทเสียไปแล้วนะคะว่าโลกสวยบ้างละนู่นนี่นั่นนะคะก็คือเห็นเห็นต่างกันเขาก็เลยประกาศแยกกัน นะคะก็คุณดูนะว่าแม้กระทั่งคุณกวินเนี่ยตัวเองก็ยังย้อนแย้งในในย้อนแย้งเลย เพราะว่ากวินอยู่กับไทยภักดีแต่ไทยภักดีนั้นหนุนให้มีการเซฟหนึ่งหนึ่งสอง แต่ตัวคุณกวินนะวันนี้ เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าณตอนนี้ เขาพยายามเนี่ยปลุกคน คนรักสถาบันนะคะหรือว่าเตรียมพร้อมเพื่อที่จะเป็นกองพล สำรองนะคะแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาทาง รัชกาลที่หกด้วยในการก่อตั้งกองเสือป่า ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ อยากจะย้อนกลับไปในอดีตนะคะในการที่ว่ามีกองกำลังพลเสือป่าอะไรแบบนี้อยากจะฝึกในสมัยรัชกาลที่หกอะไรแบบนี้นะนี่ก็เป็นความคืบหน้าเคลื่อนไหวของทางคุณ อ่าคุณกวินนะคะของทางกลุ่มศรีสุริโยไทยแต่ว่ากลุ่มนี้เขารู้สึกจะแตกกับทาง กลุ่มของคุณนพดล แล้วก็สปปส แล้วก็คุณอานนท์กลิ่นแก้วนะเขาเคยประกาศออกมาแล้วแหละ ด่าทอกันเลยแหละคือคือฝ่ายฝ่ายคุณอานนท์ฝ่าย สปปสเนี่ยไปไปด่าเขาว่ากันเถอะไปด่าคุณกวินแต่คุณกวินเนี่ยไม่ไม่ได้ตอบโต้ นะคุณกวินเขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเออเขาไม่เห็นด้วยนะกับการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไปฟ้องคนอื่นเขาอะไรแบบเนี้ยเขามองว่ามันมันจะทำให้สถาบันน่ะดูดูดูไม่ดีด้วย นะก็ประมาณนี้ นะอันนี้ก็ฝากข่าวของคุณกวินหรือว่ากลุ่มศรีสุริโยไทยเอาไว้ด้วย นะคะอืม